คุณผู้ชมคะคนไทยส่วนใหญ่ของประเทศเป็นเกษตรกรนะคะแต่ที่ผ่านมาเกษตรกรก็ยังไม่รวยสักทีทำเท่าไหร่ก็รู้สึกว่ายังเจอปัญหาล้านแปดคุณผู้ชมคะทีนี้ก็นำมาสู่แนวคิดของโคกหนองนาโมเดลโคกหนองนาโมเดลคืออะไรคือแนวคิดการจัดการพื้นที่กสิกรรมธรรมชาติค่ะให้ธรรมชาตินะคะดำเนินการด้วยตัวมันเองและมีมนุษย์เข้าไปเป็นปัจจัยเสริมส่งเสริมการมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นการมีรายได้อย่างยั่งยืนของคนในชุมชนอย่างเช่นในช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นได้ชัดเลยค่ะว่าความยั่งยืนความมั่นคงทางอาหารเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะเดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยแบ่งปันกันว่าโคกหนองนาโมเดลดีกับประชาชนคนไทยอย่างไรบ้างค่ะ
แล้ววันนี้นะครับทางรายการ The People Show เราได้รับเกียรติจากท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนนะครับท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญอยู่กับเราในรายการแล้วนะครับสวัสดีครับท่านอธิบดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าก่อนอื่นเดี๋ยวให้ท่านอธิบดีฉายภาพนิดนึงฮะหลายคนอาจจะเคยได้ยินโคกหนองนาโมเดลโคกหนองนาโมเดลจริงๆแล้วโคกหนองนาโมเดลลงรายละเอียดให้ฟังนิดหนึ่งครับว่าคืออะไร
ครับก็ คือการที่เราน้อมนำเอาแนวพระราชดำริ ของพระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะฮะ
ครับ
ที่พระราชทานเรื่องของ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเรื่องของทฤษฎีใหม่
ครับ
นะฮะเอามาประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลนะครับอันเนี้ยก็คือการที่เราไปบริหารจัดการพื้นที่นะ
ครับ
ของของพี่น้องประชาชนอย่างที่คุณแตงฟ้าพูดนะ
ค่ะ
ว่าเราส่วนใหญ่เราก็ทำมาหาเลี้ยงชีพนะด้วยการเกษตรแล้วที่สำคัญรัฐบาลเองก็มีเป้าหมาย
อืม
ที่จะให้ครัวไทยเนี่ยเป็นครัวโลกนะ
ครับ
การบริหารจัดการที่ดินโดยการน้อมนำเอาหลักการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้ามาประยุกต์สู่โคกหนองนาเนี่ย
ค่ะ
ก็ก็จะเป็นการนำเอาทฤษฎีใหม่ซึ่งมีมากกว่าสี่สิบทฤษฎี
อ๋อไม่ใช่แค่เราเคยได้ยินแบบเกษตรทฤษฎีใหม่สามสิบสามสิบ
อ๋อ
สามสิบ สิบ
อืมยังมีทฤษฎีย่อยไปกว่านั้น
ครับเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยเป็นหนึ่งในนั้น
เอาเป็น
ค่ะ
หนึ่งในสี่สิบอ่า
แค่หนึ่งในทฤษฎีใหม่เท่านั้น
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
ฝนหลวงหรือฝนเทียมเนี่ยก็ใช่
ครับ
ค่ะ
อืม
อาธรรมปราบอาธรรมก็ใช่
ครับ
อาธรรมปราบอาธรรมคือเอาผักตบชวาไปบำบัดน้ำเสีย
อ๋
อ๋อ
ของไม่ดีไปทำของไม่ดี
อ
อ่าน้ำเสีย
ให้กลายเป็นของดี
ค่ะ
คนก็ไม่ต้องการผักตบชวาคนก็ไม่ต้องการเป็นอาธรรมทั้งคู่แต่พอเอาอาธรรมสองอาธรรมมาเจอกันปุ๊บกลายเป็นเรื่องดีซะงั้นอ่า
ครับ อ่าอ่าใช่ครับ ครับ ใช่ครับการห่มดินหรือว่าเรื่องของต้นไม้ห้าระดับอ่ามีมากอ่าก็เอามาใช้มากกว่าสิบห้าทฤษฎี
อืม
ค่ะ
ในพื้นที่ที่เราจะพัฒนาขึ้น
ครับ
โดยอาศัย หลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์มาสู่โคกหนองนาโมเดลเนี่ยนะครับเพื่อ
ครับ
ค่ะ
เพื่อเป็นอย่างที่คุณแตงกวาว่า
อืม
ทำให้ชีวิตคนกับธรรมชาติเนี่ยมีความยั่งยืนแล้วก็ มีความมั่นคงนะ
ครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าให้แค่พอมีพอกินเพราะว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยท่านทรงพระราชทานพระราชดำรัสไว้ชัดเจนเลยว่า
ครับ
ความพอเพียงเนี่ย
ครับ
สำหรับคนเนี่ย
อืม
แต่ละแต่ละฐานะเนี่ย
ครับ
ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะบางคนพอเพียงก็คือพอมีพอกิน
ครับ
บางคนพอเพียงก็คือว่ามั่งคั่งร่ำรวย
อืม
ส่งออกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงต้องอยู่ในหลักการของ
ครับ
เหตุและผล
ครับ
ความรู้คู่คุณธรรม
บางคน
ใน
อ่า
บอกว่าเอ๊ะมาสอนให้พอเพียงแล้วแบบนี้ประเทศอาจขอโทษนะฮะบางท่านอาจจะบอกเอ๊ะเราเราจะพัฒนาได้ยังไงเราต้องคิดถึงเรื่องของการแข่งขันเรื่องของการพัฒนาถ้ารู้สึกว่าเอ๊ะพอแล้วฉันพอใจที่มีอยู่แค่นี้อันนี้เขาบอกว่าเออจริงๆคำว่าพอเพียงเนี่ยแต่ละคนจะไม่เหมือนกันต้องขึ้นอยู่ว่าพอเพียงในบริบทไหน
อ่า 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 ครับ ใช่ใช่ ครับ
อ่าคนที่มีฐานะมีกำลังหน่อยก็พอเพียงแบบหนึ่งคนที่มีกำลังน้อยหน่อยก็พอเพียงอีกแบบหนึ่ง
ครับ ครับ ก็คือเรื่องของการให้รู้จักมีเหตุมีผล
ครับ
ในการที่จะดำรงชีวิตในการที่จะลงทุนทำมาหากินนะ
ค่ะ
อืม
ไม่ใช่เอ่อต้องแบบฟุ่มเฟือยจนกระทั่งเละเทะ
ครับ
ค่ะ
นะเหมือนที่ยุคฟองสบู่แตกนะ
อ๋อ
อืม
อ๋อเห็นภาพค่ะ
แล้ว ที่คุณแตงฟ้าพูดเรื่องโควิด สิบเก้า เนี่ย
ครับ
นะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าท่านก็ทรงเตือนพวกเราแล้วนะ
ค่ะ
ท่านมีสกสพระราชทาน
อืม ครับ
สกสพระราชทานเนี่ย มีภาพของแผนที่ประเทศไทย
ครับ
แล้วก็มีลูกระเบิดล้อมประเทศเราเนี่ยนะอยู่สี่ลูกด้วยกันหนึ่งในนั้นเนี่ยคือโรคระบาด
อืม
ค่ะ
นะแล้วก็มีเรื่องของ ความแตกแยกเรื่องของสงครามนะเรื่องของ
อืม
ภัยพิบัติต่างๆสาธารณภัย
อืม
ไอ้โรคระบาดนั่นก็อยู่
ครับเป็นหนึ่งในปัจจัยแวดล้อมที่จะทำเกิดผลกับประเทศไทย
ตอนนั้นเรา เออตอนนั้นเราก็เราก็ไม่รู้นะว่าเอ๊ะเอ๊ะท่านทำไมท่านบอกว่าโรคระบาดมันจะทำให้ถึงขนาดมัน
อืม ค่ะ
อ่าจะมา
อ่า
เรา
ส่งผลกระทบการใช้
ต้องเผชิญความยากลำบาก
เออ
ชีวิตของคน
กันมากแค่
ใช่
ไทย
นี้ค่ะ
ใช่ใช่
อืม
แล้วก็ปรากฏว่าปีนี้ที่ผ่านมาปีนี้นะเราก็เห็นจริงๆเลย
ครับ
แล้วก็ในสกสนั้นเนี่ยยังพระราชทานทางรอดไว้
ค่ะ
ให้พวกเราเนี่ยมีความรักความสามัคคีสามัคคีคือพลัง
อืม ครับ
ค้ำจุนโลกนะครับแล้วก็พระราชทานแนวความคิดเรื่องของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเรื่องของ ทฤษฎีใหม่ให้เราเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นที่มาว่า ถ้าเราเอามาใช้จริงๆเนี่ยเรารอดแน่
อืม
สมดังพระราชดำรัสของพระองค์ท่านที่บอกว่า
อืม
เศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ
และทฤษฎีใหม่สองสิ่งนี้จะทำนำพาประเทศชาติของเราให้มีความเจริญรุ่งเรืองนะ
ค่ะ
อืม
ครับ ทีนี้ที่ตะกี้ถามนะว่าเอ๊ะทำไมมานั่นเพราะว่าเป้าหมายสำคัญของรัฐบาลเนี่ยอยากให้เศรษฐกิจฐานรากของพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
มีความเข้มแข็งนะฮะมีความมั่นคง
อืม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ให้ชุมชนเนี่ยสามารถพึ่งพาตนเองได้
ครับ
ซึ่งหน้าที่นั้นเนี่ยก็ผ่องถ่ายมาให้กับกรมการพัฒนาชุมชน
อ๋อครับ
นะเพราะฉะนั้นกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยถ้าดูข่าวนะท่านรองนายกรัฐมนตรี
ครับ ครับ
ท่านพลเอกประวิตร
ค่ะ
ครับ
นะวงษ์สุวรรณเนี่ยเพิ่งไปสมุทรสงครามมา ท่านก็หนีบผมไปด้วย
อืม ครับ
ไปในฐานะที่ว่าเป็นเจ้าภาพตัวแทนของกระทรวงมหาดไทยตัวแทนของรัฐบาลในการที่จะแก้ไขปัญหาความยากจน
อืม ครับ
เราก็มองว่าเรื่องของการน้อมนำเอา ทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลเนี่ย
ครับ
จะเป็น สิ่งที่ เป็นเครื่องนำพา
ค่ะ
ชีวิตของคนไทยเรานะครับ
อืม ครับ
ให้มีความมั่นคงมีความเข้มแข็ง
อ่า
อืม
พึ่งพาตนเองได้
ค่ะ
แล้วก็ในขณะเดียวกันก็จะทำให้สังคมเนี่ยเกิดความรักความสามัคคีแล้วก็สิ่งแวดล้อมก็จะอุดมสมบูรณ์ขึ้น
ค่ะ
อืม
นะ
ปัจจุบันเรามีพื้นที่ที่เข้าร่วมพัฒนาเป็นพื้นที่โคกหนองนาโมเดลมากน้อยแค่ไหนในประเทศคะ
ครับก็เราทำมาเนี่ยงบปีหกสามเนี่ย
ค่ะ
ครับ
นะครับเราทำมาเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย ครัวเรือน
อืม
บวกกับพื้นที่ต้นแบบที่เป็นศูนย์เรียนรู้เนี่ยนะครับสิบเอ็ดบวกยี่สิบสองนะก็
ค่ะ
ครับ
สามสิบสามแล้วก็
อืม
รัฐบาลก็ให้ความสำคัญช่วงที่มีโควิดระบาดเนี่ย
ครับ
ท่านก็จัดสรรงบเงินกู้นะครับให้กับกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยมา สี่พันเจ็ดร้อย ล้าน
อืม
นะ มีเพื่อไปพัฒนาพื้นที่ต้นแบบนะครับให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ย
ครับ
สองหมื่นห้าพัน กว่าครัวเรือนนะครับเพื่อเพื่อให้เป็นพื้นที่ต้นแบบให้คนทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดเนี่ยครับได้มี
อืม
ค่ะ
โอกาส ได้ทำเป็นตัวอย่างแล้วก็เปิดโอกาสให้คนมาเรียนรู้ว่าทำมาหากิน
ครับ
ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์เนี่ย
อืม
มันทำยังไง
ค่ะ
ครับ
นะมันทำยังไง ซึ่ง น่าดีใจ
ครับ
กรมการพัฒนาชุมชนนี่ มีผู้สมัครเข้าร่วมเนี่ยครบถ้วนเลย
อ๋อ
ตอนนี้
ตามโควตาเลย
ครบหมด
หมื่นกว่า
เกิน
เดี๋ยวแอบ
หมื่นครัวเรือน
เกินเกิน
แอบกระซิบนิดนึงค่ะเมื่อ
<laughs>
เกิน
เมื่อสักครู่โปรดิวเซอร์ก็เพิ่งปริ้นเอกสารขอเข้าร่วมโคกหนองนาโมเดล
จะสมัคร <laughs> อ่
อ่า
ค่ะโอ้ตกใจหมดเลย
า
อ่าก็ก็อันนี้ก็เป็นอ่าเป็นเป็นตัวอย่างที่ดีว่า
ค่ะ
ครับ
อืม
พี่น้องประชาชนเนี่ยสนใจเยอะ
ครับ
ตอนนี้มียอดคนสมัครเข้าร่วมที่เกินอยู่เนี่ยรวมทั้งโปรดิวเซอร์เนี่ย
ครับ
ค่ะล่าล่าสุด
อีกเกือบ
<laughs>
ที่เพิ่งยื่นกับท่านอธิบดีไปเลย
อีกอีกสองหมื่นอีกสองหมื่น
ค่ะ
โอ้
ครอบครัว
ครับ
นะซึ่งซึ่งกรมการพัฒนาชุมชนเราเองก็วันที่ไปที่สมุทรสงคราม
ครับ
ผมก็กราบเรียนท่านรองนายกรัฐมนตรีไปละ
ครับ
ว่าเนี่ยมันมันเป็นหนทางรอดเลยของของของประเทศเรา
ค่ะ
ครับ
นะแล้วก็จะแก้จนได้อย่างถาวร
อืม
ได้อย่างยั่งยืนนะแต่ว่าจำนวนที่ขอมาเกินสมัครเข้ามาเกินเนี่ย
อืม
ครับ
ก็เดี๋ยวกรมการพัฒนาชุมชนก็จะเสนอผ่านสภาพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติเนี่ย
ค่ะ
ครับ
นะครับเพื่อเพื่อให้รัฐบาลเนี่ยพิจารณาดูว่าจะจะช่วยเหลือเพิ่มเติมได้ไหม
ครับ
นะครับเพราะนั้นโปรดิวเซอร์ก็ต้องลุ้นหน่อย
ครับ
ต้องลุ้นหน่อยอยู่ในอยู่ในสองหมื่นคนที่แบบกำลังต่อคิวเข้าร่วมโครงการนี้
อ่า ครับ อ่าและอธิบดีฉายภาพเห็นนะครับ
ครับ
ที่บอกว่าเป็นทางรอดเนี่ย รอดด้วยโคกหนองนาโมเดลจะรอดยังไงฮะ พี่น้องเกษตรกรก็บอกว่าแม้ทำกินในพื้นที่การเกษตรทำตั้งแต่รุ่น
อืม
อ่า
ปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่น
ฮะ
ค่ะ
ยายก็ยังเป็นอยู่อย่างหลายๆครอบครัวอ่า
มีมีตัวอย่างความสำเร็จให้เราดูไหมคะ
ครับ เรื่องใหญ่ที่สุดเนี่ยนะ ของความล้มเหลวของ ครัวเรือนที่ทำมาหากินทางการเกษตรเนี่ย
ครับ
เพราะเราเนี่ยเหมือนกับยุคหนึ่งที่พระเจ้าอยู่หัว ทรงห่วงใยบอกว่าจะเป็นเสือตัวที่ห้าเป็นเสือตัวที่ห้า
ครับ อืม
ท่านไม่อยากเป็นเนี่ย
อืม
ครับ
จะเป็นนิก พวกเราคงพอนึกออกนะแล้วก็จริงๆก็คือ
อืม ครับ
สี่สิบ เลยล้ม
อืม
ระเนระนาดเลยเนี่ยนะ
ใช่
เรื่องใหญ่ก็คือว่าเราทำมาหากินโดยโดยทำลายสภาพแวดล้อม
ใช้ต้นทุนทรัพยากรที่มี
แล้วก็ใช้สารเคมีใช้วิทยาศาสตร์
อืม ไม่ได้มองเลยตอนนั้นถึง
ใช้สมัย
ครับ
เรื่องความยั่งยืน
ใหม่ ไม่ไม่ไม่ได้บริหารจัดการให้ยั่งยืนอย่างที่น้อง
อืม
ค่ะ
แตงกวาว่า
ครับ
แต่ว่า ในลักษณะของการปรับเปลี่ยนโดยการน้อมนำเอาสิ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าท่านทรงพระราชทานไว้ให้
ครับ
อย่างท่านทำตัวอย่างไว้ที่ ที่วัด มงคลชัยพัฒนา
ครับ
อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะ ยั่งยืนเลี้ยงตัวได้ก็คือหมายว่าเรื่องปัญหาใหญ่คือว่าหนึ่งมีที่ดิน
ครับ อืม
แต่ไม่มีน้
อา
อ๋อใช่
ำการประยุกต์สู่โคกหนองนาเนี่ยจะเห็นมีคำว่าหนอง
ครับ
นะ
ค่ะ
อืม
เขาก็ต้องบริหารเราก็ต้องวางแผนในการที่จะบริหารจัดการให้พื้นที่ของตัวเราเองเนี่ย
ครับ
สามารถกักเก็บน้ำไว้ใช้ได้ทั้งปี
อืม
ให้เพียงพอ
ไม่ใช่ต้องไปพึ่งคนอื่น ถ้าชลประทานไม่จัดสรรน้ำมาปุ๊บ
อ่า
อา
ก่ายหน้าผากเลยปีนี้ไม่มีน้ำทำกินอา
ครับ อันที่สองที่เป็นจุดอ่อนที่ทำให้
ครับ
ทำนาแล้วเจ๊ง
ครับ
ค่ะ
ทำไปทำมาเจ้าของที่นา กลายเป็น
ต้องไปซื้อข้าวกินเสียเองชาวนาต้องไปซื้อข้าวค่ะ
แล้วก็ต้องไปเช่านาเขาเพราะที่หมดไปแล้วก็คือว่า
อืม
เราต้องสามารถพึ่งพาตนเองได้
อืม
อืม
ไม่พึ่งพืชเชิงเดี่ยว
ครับ
นะก็คือหมายว่า ในพื้นที่โคกหนองนาเนี่ยเราก็จะมีทั้ง ไม้ผลไม้ใช้สอยนะที่เราเรียกว่าไม้สาม
ครับ ป่าสามอย่าง
ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างเอ๊ะเก่งนะเนี่ย
อาประโยชน์สี่อย่างครับ <laughs>
<laughs> นะแล้วก็มีพืชรายวันสำหรับเก็บกินเลี้ยงเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงกบเลี้ยงปลา
ครับ อาก็เป็นเงินมีรายได้รายวันด้วย
คือให้สามารถ อ่าแล้วก็มี
อา
รายเดือนรายปีอะไรเนี่ย
อืม
ค่ะ
นะครับให้มันอยู่
เพื่อที่ให้ผลผลิต แล้วก็สามารถหารายได้เป็นเดือน
ใช่ใช่ใช่ครับเพราะนั้นเนี่ย
เป็นรอบปีอา
แต่ละคนเนี่ยสามารถทำได้ด้วยตัวเองไม่พอในโครงการนี้ยัง มุ่งเน้นให้คนมารวมกลุ่มกัน
ครับ
รวมกลุ่มกันเพื่อช่วยเหลือกัน
ค่ะ
อืม
ให้เกิดเหมือนที่บอกว่าสามัคคี
ครับ
ค้ำจุน
อืม
ค้ำจุนทำให้เป็น
มารวมกันในลักษณะไหนบ้างคะท่านอธิบดี
ก็ เช่นกิจกรรมที่เราให้คนที่อยู่ในตำบลเดียวกันหมู่บ้านเดียวกัน
อืม
อำเภอเดียวกันจังหวัดเดียวกันเนี่ยให้มีกิจกรรมเรื่องของการลงแขก
ครับ
ค่ะ
หรือเอามือสามัคคี
อา มาช่วยกันปรับพื้นทงพื้นที่
นะ ช่วยกัน
มาช่วยเอาแรงกันอา
อ่า ฮะแล้วก็มีการดำเนินการตาม ในเรื่องของบันไดเก้าขั้น
ครับ
ก็คือหนึ่งเนี่ยให้ตัวเองพอกิน
ครับ
พออยู่พอใช้
อืม
ค่ะ
นะแล้วก็
ครับ
พอร่มเย็น
พัฒนาต่ออืม
นะแต่ขั้นที่สองเนี่ยเราให้มีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
ค่ะ
เจือจานกันแล้วก็รวมกลุ่มเอาผลผลิตเอาอะไรกันมาเนี่ยเป็นลักษณะคล้ายๆสหกรณ์นะ
อืม ครับ ครับ
อืมอืม
แต่ว่า อันนี้ก็คือการรวมกลุ่มอของของชาวบ้านเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ช่วยกันเอาผลผลิตช่วยกันแปรรูปช่วยกันจำหน่ายช่วยกันอะไรเนี่ยแบ่งงานกันทำมันก็สังคมมันก็เป็นสังคมเอื้อเฟื้อเป็น
ค่ะ
อืม
สังคมแห่งความรักความสามัคคี
ครับ
เหมือนกับที่เราโหยหากัน
ครับ
สิ่งแวดล้อมดี
ครับ
คน
คนในสังคมมีความรักกัน
มีความรักมีอะไรกันดี
มีความสุขในการใช้ชีวิตอยู่ในชุมชน
นะอ่าเพราะนั้นเนี่ยมันก็นั่น
ค่ะ
อืม
แล้วที่สำคัญนะ
ครับ
เราก็โชคดีที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ
อืม
นะครับจากพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
ครับ
พระองค์ท่านเนี่ยก็เล็งเห็นความสำคัญ
ครับ
แล้วก็เป็นเครื่องบ่งชี้ว่าพระองค์ท่านเนี่ย ทรง มี
ครับสืบสานต่อยอดครับ
ความ สืบสานรักษาและต่อยอดนะเพื่อประโยชน์สุขของพวกเราเนี่ย
ครับ อืม
ค่ะ
ครับ
นะครับพระราชทานภาพวาดโคกหนองนาแห่งแห่งแห่งน้ำใจแห่งความสุข
ครับ อืม ครับ
นะแห่ง
ค่ะ
แล้วก็พระราชทานโครงการที่ให้คนที่ เอ่อเป็นกลุ่มเปราะบางที่สุดในสังคม
ครับ
อืม
คือผู้ต้องขังของกรมราชทัณฑ์เนี่ย
ค่ะ
นะในชื่อโครงการโคกหนองนาแห่งความความสุขและความหวัง
อืม ครับ
พระราชทานให้กรมราชทัณฑ์
ค่ะ
อันนี้ก็หมายความว่าหมายความว่าสังคมเราเนี่ย
อืม
น่าจะมั่นใจได้
ครับ
นะว่าสิ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทรงพระราชทานให้เราสิ่งที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงสืบสานรักษาและต่อยอด
ครับ ครับ
ประยุกต์สู่โคกหนองนาเนี่ยมันจะเป็นกิจกรรมที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน
ครับ
แล้วก็ทำให้สิ่งแวดล้อมทำให้ ความรักความสามัคคีในสังคมเนี่ยมันกลับมา
ค่ะ
อืม
คนพึ่งพาตนเองได้
ครับ
ค่ะ
มีความเข้มแข็งมีความมั่นคง
อืม
นะเพราะนั้นเนี่ยก็ก็ผมคิดว่า กิจกรรมนี้นะจะเป็นทางออกและจะเป็นคำตอบของการแก้จนให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยได้อย่างยั่งยืนแน่นอน
ค่ะ
อืม
วันนี้เรามีสินค้ามาในรายการด้วยต้องเรียก
ครับ
<laughs> ไม่ใช่สินค้า
ว่าเป็นสินค้า
อา
ละอันนี้ก็เป็นตัวอย่าง
เพราะว่าทำแบบหรูหราแบบดูดี
อา
อ่า
มากเลย คือเหนือกว่าที่จะเป็นของกินของใช้ในบ้านแล้วแหละค่ะทุกวันนี้พัฒนาขึ้นไปนะคะ
ใช่ ครับ
อ่าอ่า
อ่า
อย่างตรงกลางนี่ก็จะเป็นเรื่องของรูปแบบการจัดสรรพื้นที่ใช่ไหมครับ?
ก็ก็ก็ ใช่ใช่ใช่อันนี้เป็นโมเดลนะแล้วก็
อืม
ที่ที่ให้รู้ว่าพื้นที่เรามีหลายขนาดนะ
ค่ะ
ครับ
การจัดสรรพื้นที่เนี่ยก็จะมีความสวยงามด้วยแล้วก็อันนี้ก็ต่อไปนี่โคกหนองนาตั้งแต่ละบ้านเนี่ย
ครับ
กลายเป็นโฮมสเตย์ได้นะ
ค่ะ อ๋อ
อ๋อใช่
เพราะว่าเพราะอะไรเพราะว่าพื้นที่
อ๋อค่ะ
ปรับแต่งพื้นที่จนสวยงามแล้ว
ที่เป็นอ่า อ่าอ่าแล้ว
ค่ะ
คนไปเที่ยวก็สามารถเรียนรู้ได้ด้วยอืม
ก็ อ่ามาศึกษาเรียนรู้มีฐานการผลิตต่างๆ
อืม
แล้วก็มีความร่มเย็นมีได้ทั้งความรู้ได้ทั้งสุขภาพจิตที่ดีนะแล้วก็
ค่ะ
ที่สำคัญก็คือว่าผลผลิตต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตามครัวเรือนเช่นโครงการปลูกพืชปลูกผักปลูกรักกับพอชเรา
ครับ
ค่ะ
นะมีกินมีใช้แล้วเนี่ยเรายังสามารถที่จะแปรรูปขยายผล
อืม
จากผลผลิตในพื้นที่ของโคกหนองนา
ค่ะ
ครับ
นะครับให้ไปสู่เรื่องของ
ทำ product
อ่าของของสินค้า
ต่างๆให้เห็นภาพชัดเจนขออนุญาตขยับเข้าไปดูใกล้ๆดีกว่า คุณผู้ชมฮะ อ่า คือตรงนี้คือเป็นเป็นผลผลิตจาก
ใช่
ครัวเรือนที่เข้าร่วมโครงการกับโคกหนองอ่าโคกหนองนาโมเดล
อ่า ครับ
อ่า
ใช่ไหมฮะ
แล้วก็การปลูกปลูกพืชผักสวนครัว
ค่ะ
นะตามที่
อืม
เราต้องเน้นองค์ความรู้ลงไปด้วยไหมคะ ว่าต้องทำการเกษตรอย่างไรใช้สารเคมีได้ไหมในพื้นที่โคกหนองนาโมเดล
อันนี้ห้ามใช้เด็ดขาดเราไม่ใช้กันเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่น้องแตงกวาถามเนี่ยเป็นหัวใจเลย
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็คือหมายว่าโครงการเราเนี่ย กิจกรรมแรกเลยเนี่ยคือเรื่องของการสร้างองค์ความรู้เรื่องของการสร้างทัศนคติ
อืม
เรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจและเรื่องของการฝึกปฏิบัติในการที่จะเป็น
ค่ะ
คนที่
เกษตรกรอินทรีย์
น้อมนำเอาทฤษฎีใหม่
ค่ะ
มาประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลเนี่ยได้อย่างเต็มที่
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องที่ถามเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญอันดับแรก
อืม
อืม
ทำให้คนเนี่ยเป็นคน ประเภททฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาแบบสมบูรณ์แบบ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ถึงจะปล่อยให้ลงไปช่วยกันทำ
อ่า
อื ม
นะไม่ไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็
ครับ
ไปขุดไปทำไปอะไรเลยไม่ได้
อ่าไม่ใช่แค่ขุดอย่างเดียว
ค่ะ
ก็ต้องมีความรู้ที่เสริมเข้าไปด้วย
อ่า ต้องต้องมีความรู้ก่อน
อ่า แต่หน้างานของ
ไอ้ความรู้เนี่ยมันก็จะทำให้เขาเลิกใช้สารเคมี
สารเคมี
อ่า
ค่ะ
พึ่งพาตนเอง
ครับ
ช่วยเหลือกัน
อ่า แต่พอชอลงไปทำทั้งทีเราก็จะเห็นแพคเกจจิ้งสวยๆแบบนี้เหมือนกันนะฮะ อ่า มีการเหมือนเรียกว่าเพิ่มสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิตทางการเกษตรของพี่น้องที่เรียกว่าเข้าร่วมโครงการกับเราด้วยใช่ไหมฮะท่านฮะ
ครับครับใช่ครับครับ
อ่า เรามีการให้ความรู้เรื่องของการทำแพ็กเกจเรื่อง
ก็โคกหนองนาเนี่ยพอขั้นขั้นสูงเนี่ย
ครับ
ค่ะ
มันก็จะมีการรวมผลผลิตมาแปรรูปแล้ว
อย่างที่เราบอกว่ามี
อ่า
อืม
บันไดเก้าขั้น
อ่าอ่า
แต่พอเป็นขั้นสูงๆขึ้นไปเนี่ยมันจะ
อ่า
ครับ
เริ่มมีการสร้างรายได้ให้กับชุมชน สร้างรายได้ให้กับ
ครับ
อืม
ผู้ที่ทำโคกหนองนาโมเดลด้วยใช่ไหมคะ
ครับครับใช่ครับ
ครับ
นี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์
อืม
โอท็อป แล้วนะคะ
ครับครับ
ทำสวยมากๆนะฮะและปัจจุบัน
อ่า
อืม
เรื่องของสินค้า โอท็อป ที่ต่อยอดจากผลิตภัณฑ์ผลผลิตทางการเกษตรโคกหนองนาแบบนี้เราได้มีการวางวางแนวทางอย่างไรบ้างฮะ
ก็เรื่องใหญ่ก็คือว่า เมื่อพี่น้องประชาชนเนี่ยพอมีพอกินช่วยเหลือตนเองได้เข้มแข็งแล้วเนี่ย
ครับ
นะครับสิ่งที่สำคัญตามมาก็คือว่าเรื่องของการที่จะต้อง เก็บรักษาผลผลิตเนี่ยเ
ครับ
ค่ะ
พื่อเลี้ยงดูครอบครัวเลี้ยงดูนั่นหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ
ครับ
เราถึงจะมีในเรื่องของการที่จะให้ส่งเสริมให้รวมกลุ่มนะ
อืม
รวมกลุ่มกันเพื่อเป็นผลิตแปรรูปหรือเพื่อจะทำให้สินค้าตัวเองมีมูลค่าเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าอย่างไรก็ดีในขณะเดียวกันเนี่ยในชีวิตประจำวันเนี่ยกรมการพัฒนาชุมชนส่งเสริมให้รวมตัวกัน
ครับ
ใช้ภูมิปัญญาเนี่ยเป็นผู้ผลิตสินค้า โอท็อปในเวลาที่
ค่ะ
อืม
ว่าง
ครับ
ควบคู่กันไปด้วยนะครับ
อ่
อ่า
เพราะนั้นเนี่ยสินค้า
า
โอท็อป ตอนนี้มีเป็นแสนรายการ
ครับ
ค่ะ
นะบวกกับรัฐบาลก็ ส่งเสริมสนับสนุนเรื่องของทุน
ครับ
เพื่อไปทำอาชีพผ่านกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี
ครับ
นะครับเพื่อเพื่อให้เกิดการรวมตัวช่วยเหลือกันแล้วก็ขยายผลเรื่องของผลผลิตในเลือกสวนไร่นา
ค่ะ
ครับ
เพื่อเพื่อที่จะให้สินค้ามีราคาที่ดีขึ้น
ค่ะ
ครับ
นะ
เหลือเวลาสักนาทีหนึ่งนาทีสุดท้ายขออนุญาตให้ท่านพูดถึงโครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังกรมราชทัณฑ์สักหน่อยเมื่อกี้ท่านพูดเกริ่นๆไว้แล้วอยากจะทราบรายละเอียดของโครงการนี้ค่ะ
อา ครับ
ครับก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านทรงห่วงใย ห่วงใยทั้งคนดีแล้วก็คนที่ หลงผิดไป
ครับ
ที่ผมเรียกว่ากลุ่มเปราะบางที่สุดเพราะหมายความว่าไปไหนมาไหนก็คนคนไม่ค่อยยอมรับอ่ะ
อืมไม่ค่อยให้โอกาส
อืม
ไม่ค่อยให้โอกาส
ในการสร้างอาชีพครับ
นะท่านก็ให้ มีความรู้นะพระราชทานโครงการนี้ให้เข้าไปอยู่ในกรมราชทัณฑ์
ค่ะ
ครับ
นักโทษผู้ต้องขังเนี่ย ที่จะพ้นโทษและสมัครใจเนี่ยก็เข้าฝึกอบรมตั้งสิบสี่วัน
ครับ
ค่ะ
นะสิบสี่วัน
อืม
เพื่อที่จะให้กลายเป็นคนที่ เข้าใจแล้วก็ทำได้จริง
ค่ะ
ครับ
เหมือนโครงการที่กรมการพัฒนาชุมชนทำนะ
ใช่
อ่า
บวกกับกรมการพัฒนาชุมชนก็ สนองแนวพระราชดำริ
ครับ
ค่ะ
เปิดโอกาสให้เพราะว่าในโครงการเนี่ยมีการจ้างงานด้วย
อ๋อก็ได้
อืม
นะเราก็จะเปิดโอกาสให้ผู้ต้องขังที่
จ้างงาน
ผ่านการฝึกอบรมเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ที่สนใจสมัคร
ครับ
เพื่อมาฝึกปรือแล้วก็มีอาชีพ
อืม
ค่ะ
ครับ
มีรายได้รายเดือนเนี
อืมครับ
อ่าน่าเสียดายวันนี้เวลาน้อย
่ยเป็นเวลาหนึ่งปีนะครับ
ค่ะ
ครับ
เข้าร่วม
เดี๋ยวรายละเอียดของโครงการนี้เราต้องมาพูดคุยกันใหม่น่าจะเป็นเรื่องยาวเลยการคืนคนดีสู่สังคมกับการที่เราจะสร้างคนดีให้เขามีองค์ความรู้มีทักษะในการประกอบอาชีพอย่างน้อยๆคืออาชีพเกษตรกรรมที่จะเป็นทางรอดหนึ่งของเขาด้วยหลังจากที่พ้นโทษไปนะคะวันนี้กลับขอบพระคุณท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนที่มาบอกต่อเรื่องราวดีๆกันค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับหมดเวลาของรายการ The People Show แล้วนะครับ กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้เราทั้งหมดพร้อมทีมงานลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ